ต่อมาครับเทคนิคชุดที่3มาเทคนิคชุดที่3คือ Linear Power คือสูตรลัดที่เกี่ยวกับพวกเป็นไงครับจับมาหารกันมีเศษส่วนอันนี้เดี๋ยวจะมีสูตรลัดให้เลย จดไปก่อนจดเอาไปใช้ได้เลยนะโดเมน R คือนี่ครับจำนวนจริง ยกเว้นไอ้ข้างล่างเนี่ย cx บวก d ไม่เท่ากับ0ถูกป่ะแสดงว่ามันจะเป็นนะครับจะไม่ได้เท่ากับลบ d ส่วน c นั่นเอง โอเค range R range R ก็คือจำนวนจริงครับยกเว้นไอ้ตัวนี้ จับมาหารกันโอเคป่ะ ก็คือ a ส่วน c สัมประสิทธิ์กำลังหนึ่งหารกันก็ ไม่ได้ range R นั่นเองโอเคป่ะ range R ก็คือจำนวนจริงยกเว้นไอ้ตรงนี้นั่นแหละง่ายไหมง่ายมากเลยนะบอกเลยต่อไปครับสูตรลัดที่2ครับ b หารด้วย square root a ลบ x กำลัง2 b หารด้วย a ลบ x กำลัง2โอเค โดเมน R ก็คือ ลบ root a แล้วก็ root a จะจำก็ได้หรือไม่จำก็คือเอาตัวนี้มากกว่าเท่ากับ0ก็จบแล้วแล้วก็แก้เอาก็เป็นรูปนี้อยู่ดี ต่อไปครับถ้า b เป็นบวกถ้า b เป็นบวกจะได้ b หารด้วย root a b หารด้วย root a ถึง infinity ถ้า b เป็นลบเราก็จะได้เป็นลบ infinity ถึง b หารด้วย root a โอเค b หารด้วย root a เป็นช่วงปิดทั้งคู่เนาะแล้วก็ถ้าเป็นบวกก็มาฝั่งขวาเป็นลบก็ไปฝั่งซ้ายแค่นั้นเองไม่มีอะไรโอเคต่อไปครับสูตรที่3 b หารด้วย square root x กำลัง2ลบ a โอเคอันนี้ x อยู่ข้างหลังอันนี้ x อยู่ข้างหน้าเนาะดูดีๆโดเมน r ก็จะเป็นอะไรครับ ลบ infinity ถึงลบ root a union root a ถึง infinity โดเมนเนี่ยจำก็ได้ไม่จำก็ได้โอเคไหม ต่อไปครับ b เป็นบวกถ้า b เป็นบวกข้างบนเป็นบวกก็จะได้ปิด0ถึง t ถ้า b เป็นลบเราก็จะได้ไปแล้วครับลบ t ถึง0ก็จบแค่นี้เอง สบายๆเนาะไปดู แนวข้อสอบกันครับไปดูตัวอย่างกันแล้วก็จะสอนทั้งวิธีจริงแล้วก็วิธีลัดให้น้องนะเพราะว่าพี่เบิร์ตจะเน้นย้ำเสมอว่าทุกสูตรลัดมาจากวิธีจริงนั่นเองไปลุยกันเลยครับผม ตัวอย่างที่1บอกว่า r เท่ากับคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ r cross r แล้วก็สมการนี้หาโดเมนก่อนครับโดเมน r คืออะไรy เท่ากับเทอม x เทอม x หรือยังเทอม x เรียบร้อยถูกป่ะเศษหารส่วนส่วนต้องไม่เท่ากับ0เพราะงั้นก็ 3x บวก4ไม่เท่ากับ0 x ก็ไม่เท่ากับลบ4ส่วน3นั่นเอง โอเคป่ะเพราะฉะนั้นโดเมน r ก็จะได้เป็นจำนวนจริงยกเว้นลบ4ส่วน3โอเคอันนี้ไม่มีอะไรง่ายๆ Range R ครับ range R range R คือ x เทอม y ถูกป่ะ range R ก็คือ x เท่ากับเทอม y x เทอม y หรือยังยังถูกไหมก็ต้องคูณไขว้ไป กลายเป็นอะไรครับ 3xy บวก 4y เท่ากับ 2x บวก 1 x เทอม y ดึง x ถูกไหมเราก็ย้าย x มาอยู่ด้วยกันย้าย y ไปครับ ตัวนี้ปุ๊บ y ให้มันอยู่ที่เดิมดีกว่าพี่เบิร์ดย้ายมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นอะไรย้ายมาปุ๊บสลับได้เลยนะเป็น 2x ลบ 3xy เท่ากับ 4y แล้วก็ลบ 1 ย้ายมาตรงนี้ย้าย 1 มาตรงนี้แล้วสลับกันแบบนี้ โอเค ดึง x ออกมา กลายเป็นอะไรเนี่ยกลายเป็น2ลบ 3y แบบนี้เท่ากับ 4y ลบ 1 แบบนี้ เพราะฉะนั้น x ก็จะได้เท่ากับ 4y ลบ 1 หารด้วย2ลบ 3y โอเคป่ะ 4y ลบ 1 หารด้วย2ลบ 3y ได้รูปนี้ออกมา x เทอม y เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเป็นไงพิจารณากฎ5ข้อห้ามลืมครับเศษหารส่วนส่วนต้องไม่เป็น0ก็จะได้เป็น2ลบ 3y เนี่ยไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้น y ก็ไม่เท่ากับ2ส่วน3นั่นเอง ก็จะได้เลน r เท่ากับจำนวนจริงยกเว้น2ส่วน3โอเคได้ตรงนี้นั่นเอง เรียบร้อยครับ ทีนี้วิธีลัดดีกว่า ลัดเลย ดูนะลัดปุ๊บโดเมน r โดเมน r ก็ไม่เท่ากับไอ้ข้างล่างคือลบ4ส่วน3อันนี้ง่ายอยู่แล้วจำนวนจริงยกเว้นลบ4ส่วน3 range r ครับ ก็คือจำนวนจริงยกเว้นไอ้ก้อนข้างหน้าเห็นปะ2ส่วน3เห็นปะเป๊ะเลย จบปะไม่ต้องคิดเลยเห็นไหมถ้าตรงนี้เป็น linear power คือเส้นตรงนี้ง่ายมากไม่มีปัญหา โอเคเนาะโอเคเนาะดูตัวอย่างที่2ครับผม ตัวอย่างที่2เอาเลยมาโดเมน range กันเอาโดเมนก่อนเนาะโดเมนก่อน ตัวนี้เนาะ square root สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมากกว่าเท่ากับ0แต่ตัวนี้มันอยู่ข้างล่างไอตัวเท่ากับเราก็เลยต้องเอาออกไปเพราะฉะนั้นก็กลายเป็น16ลบ x กำลัง2ก็เลยเหลือมากกว่า0อย่างเดียว โอเค ย้ายข้างให้เรียบร้อยครับ x กำลัง2ก็น้อยกว่า16 x น้อยกว่าบวกลบ4ถูกป่ะก็จะเป็นลบ4ถึง4ถูกป่ะช่วงเปิดได้แบบนี้ โอเคเพราะฉะนั้นครับโดเมน R ก็จะคือลบ4เปิดถึง4เปิดนั่นเองจบครับ โอเคไหม เรียบร้อย ต่อไป หา range ครับ range R คือ เนื่องจาก step ที่1เนี่ยเรารู้ว่า y จะเป็นไงมากกว่า0ถูกป่ะไม่เท่ากับ0ไม่มีทางเป็น0แน่นอน y มากกว่า0ครับ step ที่2เดี๋ยวเราหามา เสร็จแล้วเราจัดให้อยู่ในรูปอะไรนะ x เทอม y ก็คูณไขว้ครับก็กลายเป็น square root 16ลบ x กำลัง2เนี่ย เท่ากับ1ส่วน y แบบนี้ โอเคป่ะ ยกกำลังสองสองข้างครับก็จะได้เป็น16ลบ x กำลังสองเท่ากับ1ส่วน y กำลังสองครับ โอเคป่ะ ย้ายข้างครับก็จะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ16ลบด้วย1ส่วน y กำลังสองแบบนี้ x เทอม y เรียบร้อย เจออะไรกำลังสองจับอีกฝั่งมากกว่าเท่ากับ0ก็คือฝั่งนี้16ลบ1ส่วน y กำลังสองมากกว่าเท่ากับ0โอเคป่ะ ย้ายไปเรียบร้อยแล้วครับก็คือจะได้1ส่วน y กำลังสองย้ายไปพลิกแบบนี้น้อยกว่าเท่ากับ16โอเคป่ะ โหยาวมากเลย y กำลังสองก็จะได้ ย้ายไปฝั่งนี้อีกคูณไขว้มากกว่าเท่ากับ1ส่วน16 y ก็มากกว่าเท่ากับบวกลบ1ส่วน4แบบนี้ยาวป่ะยาวก็จะได้เป็นลบ1ส่วน4กับ1ส่วน4ครับ ช่วงปิดทั้งคู่ บวกลบบวกมากกว่าต่อช่วงบวกคือไปแบบนี้ โอเคไหม ตัวนี้คือ y มากกว่าเท่ากับบวกลบ1ส่วน4จับ2กรณีนี้มา intersect กันครับ2กรณีนี้นะ intersect กันขาดเงื่อนไขคือ y มากกว่า0ถูกไหม0อยู่ตรงไหนครับตัวนี้มันคือ1ส่วน4เนี่ยคือ 0.25 ถูกป่ะแสดงว่า0เขาอยู่ตรงไหน0อยู่ตรงนี้ปุ๊บ มากกว่า0ไปแบบนี้ intersect กันก็คือได้ตัวนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ range r ออกมาคือเท่าไหร่ ขีดเส้นให้ขีดเส้นให้ ดูนะ range r พี่เบิร์ดมาเขียนตรงนี้แล้วกันจะได้เปรียบเทียบกัน ก็จะได้ปิด1ส่วน4ถึง infinity ถูกป่ะ โอเค ทีนี้เป็นวิธีลัดดีกว่าครับวิธีลัด เนี่ยโดเมนน้องก็ไปจำเองก็ได้นะตัวเนี้ยบวกลบรูท4แล้วก็อยู่ข้างใน ก็เป็นลบ4ถึง4ถูกป่ะโอเคป่ะ ทีนี้ที่อยากให้จำคืออะไรครับ range นั่นเองก็คือ b หารด้วย root a ถูกป่ะก็คือ1หารด้วย root 16ก็จะได้เป็น range r คือ ปิด1ส่วน4ถึง infinity ถูกป่ะเนื่องจากช่วงนี้ไอตัว b ข้างบนเนี่ยมันคือ1 1คือบวกถูกป่ะแสดงว่าไปถึงตีก็คือไปฝั่งขวาเนี่ย1ส่วน4ถึงตีครับดูปุ๊บตอบปั๊บได้เลยโอเคเนาะไม่ต้องไปทำให้เสียเวลาวุ่นวายมากโอเคดูต่อครับตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3มาวิธีจริงก่อนแล้วค่อยวิธีลัดเนาะ โดเมน R ก็จะได้เป็น square root สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมากกว่าเท่ากับ0แต่ว่าอยู่ข้างล่างก็มากกว่า0อย่างเดียว ก็จะได้เป็น x กำลังสองมากกว่า25 x ก็มากกว่าบวกลบ5ก็ไม่มีอะไรโอเคก็จะได้ลบ5กับ5ช่วงเปิดทั้งคู่มากกว่ากับช่วงบวกแบบนี้ โอเคไหมโดเมน R ก็จะได้ลบที่ถึงลบ5เปิด union 5เปิดถึง infinity นั่นเอง ปุ๊บเก็บไว้โอเคไหม range R ครับ range R range R y มากกว่า0แน่นอนเงื่อนไขแรกเงื่อนไขที่2ครับเดี๋ยวเราหากัน ยกกำลังสองสองฝั่งได้เลยเป็น y กำลังสองเท่ากับ1ส่วน x กำลังสองลบ25แบบนี้ คูณไขว้คูณไขว้ก็จะเป็น x กำลังสองลบ25ครับเท่ากับ1ส่วน y กำลังสองแบบนี้ x กำลังสองก็จะได้เท่ากับ1ส่วน y กำลังสองแล้วก็บวก25แบบนี้ โอเคเจออะไรกำลังสองจับอีกฝั่งมากกว่าเท่ากับ0ก็จะเป็นอะไรครับ ได้เป็น1ส่วน y กำลังสองบวก25มากกว่าเท่ากับ0โอเคไหม ก็จะได้เป็นอะไร ตัวนี้ก็จะได้เป็น ย้ายไปก็จะเป็น1ส่วน y กำลังสองมากกว่าเท่ากับลบ25จริงไหมอะไรกำลังสองก็มากกว่าเท่ากับ0อยู่แล้วถูกปะ โอเคและตัวนี้มากกว่าเท่ากับลบ25ยังไงก็จริงถูกปะยังไงก็จริงไม่ต้องคูณไขว้แล้วเพราะว่าถ้าคูณไขว้เนี่ยมันก็จะได้เป็น y กำลังสอง น้อยกว่าเท่ากับอะไร1ส่วนลบ25ไม่ต้องถูกปะไม่ต้องคูณไขว้ตัวนี้ได้ตรงนี้ได้เลย โอเคป่ะ1ส่วน y กำลังสองยังไงยังไงก็มากกว่าเท่ากับลบ25โอเคป่ะ สบายสบายเนาะสบายสบาย ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับยังไงก็เป็นจำนวนจริง ยังไงก็เป็นจำนวนจริง เมื่อเป็นจำนวนจริงก็เอา2กรณีนี้มา intersect กันintersect กันก็คือกรณีที่1คือมากกว่า0ไปแบบนี้ กับกรณีที่2คือเป็นจำนวนจริง intersect กันก็ได้ตัวเล็กตัวเล็กคือมากกว่า0นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ range r คือ0ถึงตี จบครับ ได้รูปนี้ โอเคทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยโหเราลัดได้เลยดีกว่านะเสียเวลา โดเมนคิดปกติง่ายๆไม่มีอะไรถ้า x อยู่ข้างหน้ามันจะอยู่ช่วงข้างนอกโอเคไหม ลัดครับ ตัวนี้คืออะไร ถ้าตัวนี้เป็น b หารด้วย root a ถูกป่ะถ้าตัวนี้มันก็คือตั้งแต่0ถึง t ถ้าเป็นลบก็คือลบ t ถึง0นั่นเองก็คือตัวนี้เป็นไงครับ b เป็นบวกก็จะได้ range r คือ เปิด0ถึง infinity นั่นเองก็จบครับข้อนี้ เห็นไหม ดูปุ๊บตอบปั๊บได้เลย เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะเอาดีกว่าไปดูข้อสอบกันดีกว่าครับผม ข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบ N ครับผม N ปี 43 เนาะ R เป็นตรงนี้ S เป็นตรงนี้เขาถามอะไรตรงนี้คือเรามาดูกันเขาถามอะไร Domain R intersect range S inverse range S inverse คืออะไรมันคือ domain S ถูกปะ โอเคปะทำแบบนี้ไปเลยนะ domain S inverse ก็คืออะไรครับ range S นั่นเอง เราหาตรงนี้เราจะได้รู้ว่าอ๋อมันคือตรงนี้ง่ายๆเนาะไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องหาและ domain R range R domain S range S ก็หาทุกตัวเลย หา R ก่อนนะหา R ก่อน ใช้วิธีลัดได้ลัดไปเลย โดเมน R ครับตรงนี้ก็คืออะไร square root สี่เหลี่ยมจับสี่เหลี่ยมมากกว่าเท่ากับ0ก็คือ9ลบ x กำลัง2มากกว่าเท่ากับ0 x กำลัง2น้อยกว่าเท่ากับ9 x ก็น้อยกว่าบวกลบ3โอเค เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลบ3ถึง3แบบนี้ช่วงปิดน้อยกว่ากับช่วงลบโดเมน R เท่ากับปิดลบ3ถึง3ปิดครับ แบบนี้ โอเคป่ะ range R range R ใช้หลักการเปรียบเทียบได้เลยโอเคป่ะ x กำลัง2เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ y เท่ากับ square root 9ลบสี่เหลี่ยมเพราะว่าเป็นบวกเสมอโอเค เป็นไงครับถ้าสี่เหลี่ยมเป็น9 y จะได้น้อยที่สุดก็คือ0ถูกป่ะ9ลบ9คือ0ถอด root ก็คือ0แสดงว่าได้0ครับ ถ้าสี่เหลี่ยมหายไปจะเป็น9 9ถอด root ก็คือ3แสดงว่าได้ range R แล้วครับก็คือปิด0ถึง3ปิด โอเคไหม ต่อมาโดเมน S ครับโดเมน S โดเมน S ก็คือตรงนี้ square root สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมากกว่าเท่ากับ0แต่อยู่ข้างล่างก็เหลือแค่มากกว่า0อย่างเดียว ก็จะได้เป็น x กำลัง2มากกว่า9 x ก็มากกว่าบวกลบ3ก็จะเป็นลบ3กับ3ช่วงเปิดทั้งคู่มากกว่าตอบช่วงบวกแบบนี้ โอเคไหมอันนี้คือโดเมน S โอเค range S ล่ะอ้าว x อยู่ข้างหน้าก็กลายเป็นอะไรครับ range S แล้ว b เป็นบวกก็จะได้เป็นเปิด0ถึงตีนั่นเอง ดูปุ๊บตอบเลยเห็นไหมเร็วไหมเร็วโคตรเลยนะบอกเลยนะ range S ครับตรงนี้ ทีนี้เราพิจารณาครับโดเมน R intersect โดเมน S เท่ากับเซตว่างโดเมน R คือตรงนี้ โดเมน S คือตรงนี้ นี่คือโดเมน R นะดูครับ นี่คือโดเมน R นี่คือโดเมน S intersect กันเป็นเซตว่างจริงไหมจริงถูกป่ะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยโดเมน S มันคืออยู่โดเมน R เนี่ยมันคือตรงฝั่งนี้ อยู่ข้างใน intersect กันไม่มีตรงไหนซ้ำกันเลยเพราะฉะนั้นเป็นเซตว่างจริงครับ ก็ไก่จริงขอไข่ล่ะ range R intersect range S range R คือตรงนี้ปิด0ถึง3ปิดเรามาเขียนเส้นจำนวนกันนิดนึงแล้วกัน ปิด0ถึง3ปิดคือตรงนี้ range R range S คือเปิด0ถึง infinity เปิด0ถึง infinity แบบนี้ โอเคป่ะ intersect กันต้องได้ช่วงนี้ ต้องได้ช่วงเปิด0ถึง3ปิดแต่เขาบอกว่าเปิด0ถึงตีเป็นไงผิดหรือผิด ผิดแน่นอน โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบว่ากถูกแต่ขอผิดเราเลยตอบข้อที่2ครับผม โอเคกถูกแต่ขอผิดเดี๋ยวคลิปหน้าครับเราจะลุยเรื่องเทคนิค Genius Power นะ Genius Power บอกเลยว่าโหสูตรลัดนี้เอาไปใช้แบบยอดเยี่ยมมากมากมากไม่รู้จะยอดเยี่ยมยังไงแล้วสูตรลัดขั้นเทพนะรอติดตามรับชมกันได้เลยครับผมจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ